จะไปหาลุงขายไข่นะคะ
ใส่แมสกันนะคะลูก
ป้านกไลฟ์สดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นขอบคุณค่ะแม่นก
ค่ะลูก
น้องเหรอ
<laughs>
น้องอาย ขอลายเซ็นได้ไหมคะ ลุงขายไข่ ทักทายกันหน่อยไม่เห็นทักทายกันเลย
ดูอ้วนขึ้นเลย
ดูผอมขึ้น
ดูผอมขึ้น
สวยก็สวย
ดูดิ
อวบก็อวบ
โอ้สวยก็สวยโอ้โหดูอวบ
เดี๋ยวเจอกันในคลิป YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ รักค่ะ FC ก็รักหนูเหมือนกันนะคะ แต่น้องข้าวสวยพระราม8พระราม9พระราม10นะคะ ลุงจอดตรงนู้นหนูก็บอกว่ามานี่มานี่ จ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ราคาทำไปเลยค่ะ
โอ้ราคาลดได้ไหมลดได้ไหม
ลดไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน
โอ้ โอเค แล้ว ลดไม่ได้แล้วแถมได้ไหมคะ
แถมก็ไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน
อ๋อ